อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นหน้า 227 ค่ะ สังโยชน์และที่ตั้งแห่งสังโยชน์ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์และตัวสังโยชน์เธอทั้งหลายจงฟังข้อนั้นภิกษุทั้งหลายสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์เป็นอย่างไรเล่าและตัวสังโยชน์เป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ ในรูปนั้นฉันทราคะนั้นคือตัวสังโยชน์ในรูปนั้น ภิกษุทั้งหลายเวทนาเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในเวทนานั้นฉันทราคะนั้นคือตัวสังโยชน์ในเวทนานั้นภิกษุทั้งหลายสัญญาเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ ในสัญญานั้นฉันทราคะนั้นคือตัวสังโยชน์ในสัญญานั้น ภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลาย เป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้นฉันทราคะนั้นคือตัวสังโยชน์ ในสังขารทั้งหลายนั้นภิกษุทั้งหลายวิญญาณเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ ในวิญญาณนั้นฉันทราคะนั้นคือตัวสังโยชน์ในวิญญาณนั้น ภิกษุทั้งหลายขันธ์เหล่านี้เรียกว่าสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ ฉันทราคะนี้เรียกว่าตัวสังโยชน์แล พระอาจารย์คะ ขันธ์ห้าค่ะขันธ์ห้า เป็นตัว เป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์สังโยชน์ก็คือเครื่องร้อยลัดจิตแล้วฉันทราคะความพอใจอะค่ะก็ไปมีอยู่ในขันธ์ห้านั้น
อือฮึ อือฮึ ใช่
แล้ว ต้องออกจากตรงนั้นยังไงอะคะ
ออกจากตรง
ต้องละมันยังไง
อ่าฮะออกจากตรงนั้นก็คือวางฉันทราคะให้ได้ วางฉันทราคะให้ได้ก็คือกลับไปที่การละนันทิเพราะตถาคตบอกว่านันทิขยาราคะคโยเห็นไหมเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ฉันทราคะ ความพอใจจะดับไป ถ้าดับความเพลิน นะดังนั้นถ้าเราละความเพลิน นะฉันทราคะก็จะดับ ละความพอใจก็จะละความเพลินได้ ละความเพลินละความพอใจ พระองค์บอกจิตหลุดพ้น นะ วิธีละสังโยชน์ง่ายๆก็คือ ละความเพลินนะสังโยชน์จะถูกละไปโดยอัตโนมัติเลยนะ
ฉันทราคะกับนันทิ เหมือนตัวเดียวกันหรือเปล่าคะเหมือนกันหรือเปล่าคะ
พระเจ้าบอกว่าถ้ามีนันทิก็มีฉันทราคะนะ นั้น แทบจะติดกันเลยนะ หรือที่พระองค์ตรัสกับมิคชาละว่า แก่ภิกษุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปนะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละ นันทิย่อมเกิดขึ้น นะ นั้นเมื่อนันทิมีสาราคะความ พอใจอย่างแรงกล้าก็มีเมื่อสาราคะนะมี นะ การผูกจิตติดกับอารมณ์ย่อมมี นะดังนั้น พอเพลินปุ๊บก็จะเกิดความพอใจอย่างแรงกล้านะเกิดความพอใจอย่างแรงกล้าจิตก็จะ ผูกติดกับอารมณ์นั้นไป นะ ผู้ที่ประกอบพร้อมด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์เพราะอำนาจแห่งความเพลิน พระองค์ก็เรียกว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองอย่างนี้ เรามีเพื่อนคืออารมณ์นั้นเป็นเพื่อนละ ภพก็เกิดแล้วชาติเกิดจะตามมาด้วยชราและมรณะ นะ นั้น ภพหรือสถานที่ที่ไปเกิดก็คือตัว ขันธ์ห้านั่นเอง เพราะเราพอใจขันธ์ห้านะ ภพจึงเกิดขึ้นอย่างนี้นะ ก็ละความเพลินอีกนั่นเองนะโยนทิ้ง แล้วตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ นะฝึกอย่างนี้
ค่ะพระอาจารย์คะแล้ว สังขารทั้งหลายกับสังขารแตกต่างกันยังไงอะคะ
ในปฏิจจสุบาทสังขารเนี่ยจะเป็นตัวนามรูปนะและสังขารทั้งหลายเนี่ยจะรวมวิญญาณเข้าไปด้วยวิญญาณกับนามรูป นามรูปสี่วิญญาณหนึ่งรวมเป็นห้าตัวเนี่ยเรียกสังขารทั้งหลาย นะแต่ถ้าดึงวิญญาณออกมาตัวหนึ่ง นามรูปที่มีสี่เนี่ยคือรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยจะถูกเรียกว่าสังขาร นะซึ่งเป็นเหตุให้เกิดวิญญาณและวิญญาณเป็นเหตุให้เกิดสังขารหรือนามรูปอย่างนี้ และทั้งหมดเนี่ยรวมเรียกสังขารทั้งหลายมีเพราะอวิชชาคือไม่รู้
ค่ะขอบคุณค่ะ